ใต้แป้น STORY หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ลุงเจมของเราเนี่ยได้ breaking news นะครับ ต่อสัญญาก้อนโตกับลอสแอนเจลิส Lakers รับ สอง ปี หนึ่งร้อยสี่ ล้าน ซึ่งด้วยความสามารถของลุงเนี่ย ลุงก็ยังสุดยอดนะ ลุงยังมี ยี่สิบห้าจุดเจ็ด คะแนน แปดจุดสาม assist เจ็ดจุดสาม rebound field goal ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามแต้ม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลุงเนี่ยกำลังจะอายุ สี่สิบ แต่ว่ารับเงินอยู่ ห้าสิบสอง ล้านเนี่ยไอความรู้สึกแรกของเราก่อนเลยเนี่ย ถ้าลุงยังรับเงิน ห้าสิบ ล้านเนี่ย นั่นมันหมายความว่าลอสแอนเจลิส Lakers จะเติม star ตัวที่ สาม ไม่ได้ ในข่าวก่อนหน้านี้มันเป็นเหมือนว่าลุงเนี่ยจะยอมตัดเงินบางส่วนเพื่อให้ทีมดีขึ้น จะเป็นลุงเป็นเดวิดจะเป็นหามือสามมาร่วมทีม สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เล็งไว้เนี่ยก็ว่าวทั้งหมดโจนาสฮาเดน เคทอมสัน ไม่ได้สักคน ตอนนี้เป้าหมายของทีมเนี่ยเขามองว่าถ้าทำทีมสาม star เนี่ยมันอาจจะไม่เข้าสูตรกับแบบนี้ละ อาจจะต้องหาผู้เล่น role player หาผู้เล่นเก๋าๆที่มันมีประสบการณ์มาเสริมทัพ อาจจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากกว่า ตอนนี้ในตลาดที่เจ๋งๆอยู่เนี่ยยังมีdemarderozan เนี่ยที่ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะ หวังว่า Lakers จะไปเอาเขามาให้ได้ ก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้ Lakers จะไปในทิศทางไหน เมื่อต่อลุงไปร้อยล้าน แล้วก็หลังจากต่อสัญญาของเลบรอนนะครับ มีผู้เล่นที่ก้าวออกจากลอสแอนเจลิส Lakers นั่นคือเทชอนปิน เทชอนปิน forward คนเก่งจากเป็นตัวจริง มีช่วงหลุดไปแล้วไปเป็นตัวสำรอง แต่ว่าในหนึ่งปีที่เล่นกับ Lakers เนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่ดี เทชอนปินเป็นคนป้องกันดี เล่นเบอร์สามเบอร์สี่ได้ เกมรุกมีสามแต้มที่เฉียบคม แม้ว่าจะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคนสำคัญของลอสแอนเจลิส Lakers ในฤดูกาลที่ผ่านมา เทชอนปินเล่นไป เจ็ดสิบแปด เกมมี แปดจุดเก้า คะแนน สองจุดเก้า rebound สาม แต้ม สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในข่าวล่าสุดนะครับ เจ้าตัวได้ย้ายไปซบกับมิลวอกกี้บัคแล้วไปเติมอาวุธให้มิลวอกกี้บัคก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ Lakers จะต้องซ่อมแซม และอีกหนึ่งเรื่องมาที่หลานรักบอนนี่เจมส์ บอนนี่เจมส์เนี่ยก็เพิ่งการันตีสัญญาไป สี่ ปี เจ็ดจุดเก้า ล้าน อันเนี้ยก็โดนคนด่ากันละงมว่าเฮ้ยยังไม่ทันเล่นเลย ยังไม่ทันปล่อยของเลยทำไมไปเซ็นสัญญาแบบนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยข่าวจากสื่อนะครับเขาบอกว่าบอนนี่เจมส์เนี่ยพร้อมจะไปไปเล่นจีลีกนะ เขาพร้อมจะเปิดตัวเล่นกับพ่อของเขาก่อน แล้วก็ถ้า สื่อเขามองว่ายังไงเนี่ยใน rotation โอกาสลงเล่นของ Lakers เนี่ยมันดูน้อยมากๆบอนนี่เจมจะเล่น shooting guard ก็ดูจะไม่ค่อยมีโอกาสนั้นสักเท่าไหร่เขาเลยมองว่าปีนี้มีโอกาสสูงมากจะได้เล่นชุดใหญ่นิดๆหน่อยๆแล้วเวลาส่วนใหญ่ของบอนนี่จะไปอยู่กับทีม G League ซึ่งเจ้าตัวก็น่าจะยอมรับกับการลงไปเล่น G League ได้เพราะน่าจะเป็นที่ที่เหมาะกับเขานะครับอีกหนึ่งข่าวของ Lakers นะครับผมถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักนะครับต้องบอกว่าโค้ชเจเจริชดิตเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการเป็นโค้ชไม่เคยทำทีมระดับ เอ็น บี เอ อันนี้เข้าใจได้แต่ว่าลอสแอนเจลิส Lakers เนี่ยไปดึงผู้ช่วยโค้ชตัวเก่ามาช่วยแล้วเขาไปดึงสกอตบุ๊กซึ่งสกอตบุ๊กเนี่ยต้องบอกว่าประสบการณ์ทำงานเนี่ยเคี่ยวมากเป็นโค้ชมาตั้งแต่ปี สองพัน แล้วก็ใน เอ็น บี เอ เนี่ยเป็นผู้ช่วยที่เดนเวอร์ซาคราเมนโตคิงเคยคุมโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์แล้วก็ชุดของทันเดอร์เนี่ยสกอตบุ๊กเนี่ยคุมดูแลนด์เวสต์บรูคฮาร์เดนปั้นทีมขึ้นมาได้มีเกมรับที่เหนียวแน่นทะลุไปยันรอบชิงชนะเลิศหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำพอร์ตแลนด์ทำวอชิงตันทำอีกหลายทีมซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ช่วยโค้ชที่มีประสบการณ์ยันรอบชิงนะสร้างทีมจากไม่มีอะไรไปถึงรอบชิงได้น่าจะมีมุมมองความคิดเห็นเอามาเสริมเติมแต่งได้และอีกหนึ่งคนนั่นคือโค้ชเนทแม็กมิลแลนเนทแม็กมิลแลนเนี่ยจำกันได้ไหมปีที่แอตแลนตาฮอคเข้าชิงแชมป์สายปีที่ traeyoung เล่นดีที่สุดอะปีนั้นเนี่ยโค้ชเนทแม็กมิลแลนเนี่ยเด่นมากๆแก้เกมวางหมากเล่นโอ้โหเป็นโค้ชที่ผมประทับใจมากในปีนั้นเป็นโค้ชที่ดีที่สุดในสายตาผมในเพย์ออฟปีนั้นนะผมมองว่าการได้โค้ชเนทแม็กมิลแลนเนี่ยเนทแม็กมิลแลนเนี่ยก็มีประสบการณ์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ทำซูเปอร์โซนิกพอร์ตแลนด์เพเซอร์แอตแลนตาฮอคทะลุโลกไปเลยผมเลยมองว่าการได้สองผู้ช่วยที่มีประสบการณ์ยันรอบชิงสร้างทีมได้หลายรูปแบบน่าจะช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้เจเจริชดิตน่าจะปรับแต่งตบ Lakers ให้เข้าส่งได้ผมมองว่านี่คือข่าวดีที่สุดของ Lakers นะครับหลังจากลุงเจมของเราเนี่ยต่อสัญญาก้อนโตไปนะครับมันก็เกิดคำถามว่าอนาคต Lakers เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหน มันจะยังลุ้นแชมป์ได้อยู่หรือเปล่าหรือมันจะต้องจบแค่นี้ Bleacher Report นะครับเขาให้ห้าข้อมาให้ห้าข้อไปเดาดูว่าถ้าทำตามห้าข้อนี้ทำสักข้อไหนสักข้อนึงเนี่ยอาจจะ work ขึ้นก็ได้เขาบอกว่าข้อแรกให้จับตามองที่ Portland Trail Blazers Portland Trail Blazers เนี่ยหลังจากล้างดาเมียนลิลาร์ดไปเนี่ยทีมเขาก็จะต้องล้างใหม่เนอะเขาเลยมองว่าเจเรมี่แกนเนี่ยยังคาอยู่ที่ Portland Trail Blazers ถ้า Lakers ลองไปเจรจาดูเอาสิทธิ์ดงสิทธิ์ดาไปให้เจเรมี่แกนเนี่ยแล้วตัวที่เป็นดาวรุ่งไปมอบให้เขาเนี่ย อาจจะได้เจเรมี่แกนมาเป็น forward ที่ Lakers ขาด เล่นวงในได้ post play ได้ ยิงนอกได้ เป็นเบอร์สี่เบอร์สามได้ แล้วอยากลุ้นแชมป์เต็มตัว แต่ยังไปไหนไม่ได้สักที แล้วดูในตลาดเนี่ยก็ดูไม่มีใครไปจิ้มเจเรมี่แกนเท่าไหร่ เขามองว่า Lakers ไปลองดีลดูเผื่อฟลุกได้ option ที่สอง นั่นคือ demarderozan demarderozan เนี่ยเคยจ่อจะซบ Lakers แล้ว แต่ Lakers ไปเอาเวสบุกมาก่อน เขามองว่าเดมาเนี่ยแม้ว่ายิงสามแต้มไม่เด่นนะ แต่ถ้าเติมระยะกลาง เป็นเด็กในเมืองอยู่ละ เป็นคนที่เชียร์ Lakers มาตั้งแต่เด็กอยู่ละ และเดมาเนี่ยมันไม่ต้องพิสูจน์อะไรละ เขาเป็นผู้เล่นตัวเก๋ามากประสบการณ์ เอามาใช้ได้เลย เล่นกับเลบอน เล่นกับเดวิด น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัว เขามองว่าตอนนี้ แต่ตอนนี้นะ ณ วันนี้คนที่อยากได้เดมาเนี่ยมีทั้งคิงทั้งไมอามี่ฮีท Lakers ต้องวิ่งนิดนึง ถ้าได้เดมามาเติมตัวที่สามเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ อีกหนึ่งตัวเลือกเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ ใน choice ที่สามเนี่ยเขาบอกว่า Lakers เนี่ยควรไปเอาลาวรี่แมคคาเนนเอาสิทธิ์ draft เทให้แจ๊สให้หมด เพราะแจ๊สต้องการสร้างทีมใหม่ แล้วก็ส่งดาวรุ่งไปให้แจ๊สซึ่ง ผมมองว่าแจ๊สเนี่ย ไม่น่าสนใจนะสำหรับดีล Lakers ดีลเนี้ยผมผมปัดทิ้งนะ ผมมองว่าข้อสามเนี่ยคือเต้าข่าวเอามาลอยๆเท่านั้นเอง ส่วนประเด็นที่สี่เนี่ยผมเห็นด้วยนะ ประเด็นที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าให้ Lakers เนี่ยเคลียร์ขยะออกจากทีมก่อน ตอนนี้ขยะในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนวูดอาจจะไม่ได้เหมาะกับทีมในเวลานี้อาจจะเห็นแล้วว่าเล่นกันมาเนี่ยไม่ตรงตามความคาดหวัง ปล่อยไปทีมอื่นน่าจะดีกว่าแคมริชดิดดูจะไปต่อไม่ได้ เคลียร์ออกไปก่อน ให้มีเงินว่างๆเผื่อไปเซ็นผู้เล่นแบบเดมา ตรงนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมสนใจนะ และ choice สุดท้ายนะครับ เป็น choice ที่ Lakers พยายามจะทำอยู่นะครับ นั่นคือหาผู้เล่นที่เก่งๆ มารับสัญญาขั้นต่ำ หา role player ดีๆ ที่เหมาะกับตำแหน่ง ตอนนี้ Lakers ขาดอะไรบ้าง การ์ดเนี่ยขาดไหม ถ้าไม่มีดินวีดี้เนี่ยจะเติมการ์ดอีกคนหรือเปล่า forward ทำไง center ทำไง อันนี้เป็นจุดที่เขามองว่า Lakers เนี่ยอาจจะต้องหา พวกเฉพาะทางพวกที่พร้อมจะล่าแชมป์มารับขั้นต่ำช่วย Lakers นี่คือ ห้า choice ที่ Bleacher Report เขาคิดให้ Lakers ทำให้ Lakers นะครับ เอาล่ะ ภาพรวมเนี่ยก็ โอ้โห พูดเลยว่าพอ Lakers เนี่ยลุงเจมส์ต่อสัญญาเต็มๆเนี่ยทีมก็ขยับยากนิดนึง แล้วมองภาพรวมเนี่ย ในมือของ เจ เจ ริชดิตเนี่ยแทบจะไม่ได้ผู้เล่นใหม่เลย จะเป็นผู้เล่นแทบชุดเดิมทั้งหมด การเป็นผู้เล่นชุดเดิมเนี่ยมันมันก็ยังต้องใช้เวลาปรับจูน เพราะปีที่แล้วเนี่ยตัวหลักอย่างเกฟวินเซนต์หรือว่าจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยก็แทบไม่ได้เล่นกับทีมเลย ไม่ได้จูนกันเลยสักนิด ยังไม่รู้เลยว่าทิศทางเป็นยังไงต่อ ผมเองเนี่ยก็เป็นห่วงเรื่องอายุของลุงนะ โอ้โห อายุ สี่สิบ นี่มันเยอะมากนะคุณ แต่ สี่สิบ รับ ห้าสิบ ล้านเนี่ยมันก็ ผมเป็นแฟนทีมอ่ะเนอะผมเลยรู้สึกว่าลุงรับเยอะไปหน่อยว่ะมันแบบ มันเยอะไปอ่ะมันเยอะจนทีมขยับต่อไม่ได้แต่ว่าเข้าใจนะว่าลุงเก่งอ่ะแต่ว่า ห้าสิบล้านมันเยอะอ่ะทีมมันจะไปยังไงต่อผมมองว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้ามันจบท่านี้ Lakers ไปต่อยากนะจะไปลุ้นชงลุ้นแชมป์เนี่ยเหนื่อยจริงๆคุณคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาเลย